ฝากนักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองแชร์ไปให้ถึงรัฐบาลนะครับผมไม่อยากขออะไรมากช่วยคนอื่น ห้าพัน ได้ช่วยนักเรียนนักศึกษาคนละ ห้าพัน จะเป็นอะไรไปจ่ายมาเลยครับเรียนออนไลน์ใครได้ใครเสียประโยชน์ทำไมเด็กบางกลุ่มกำลังจะถูกกีดกันจากนโยบายนี้เมื่อวานนี้ครับ Twitter ร้อนแรงอันดับหนึ่งแฮชแท็กเลยนะครับเรียนออนไลน์ขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง Twitter และวันนี้อีกเหมือนกันสิ่งที่ตามมาก็คือหลังจากที่โควิด สิบเก้า เข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตทำให้ระบบการศึกษาทำให้โรงเรียนทั้งโรงเรียนทั้งมหาวิทยาลัยสถานรับเลี้ยงเด็กปิดกิจการชั่วคราวปิดโรงเรียนสิ่งที่ตามมาก็คือกระทรวงศึกษาธิการพยายามหาวิธีการในการสอนนักเรียนนักศึกษาโดยผ่านทางระบบออนไลน์แต่ปัญหาที่ตามมาครับระบบออนไลน์ให้เรียนผ่านแพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือหรือดูผ่านทีวีดาวเทียมแต่แน่นอนครับทุกอย่างย่อมมีต้นทุนวันนี้ครับผมจะพาไปดูน้องนักศึกษาน้องนักเรียนบางกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องนี้ภาพที่ทำให้คนหลายคนสะเทือนใจก็คือภาพผู้ปกครองจะต้องไปควักเงินซื้ออุปกรณ์การเรียนคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่สมาร์ทโฟนเครื่องใหม่แท็บเล็ตเครื่องใหม่ให้กับบุตรหลานเพื่อเอาไว้สำหรับใช้ในการเรียนออนไลน์ในขณะเดียวกันภาครัฐเองไม่ได้มีนโยบายงบประมาณมาสนับสนุนแต่อย่างใดสิ่งที่มันเกิดขึ้นทำให้ผมตั้งคำถามหลายอย่างมากว่าเหตุใดเล่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ มาตราที่ ห้าสิบสี่ ที่ระบุเอาไว้ครับบอกว่ารัฐต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลา สิบสอง ปีตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับอย่างมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายขีดเส้นใต้คำว่าโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายแต่วันนี้ครับภาพที่เห็นก็คือค่าเทอมผู้ปกครองยังจ่ายเท่าเดิมแต่ให้เรียนอยู่บ้านในขณะที่การเรียนอยู่บ้านจะเรียนได้อย่างเต็มที่ต้องมีอุปกรณ์สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์กลายเป็นภาระให้ผู้ปกครองในช่วงโควิด สิบเก้า ต้องดิ้นรนไปหาซื้อให้บุตรหลานของตัวเองมากขึ้นวันนี้ครับต้องมาพูดคุยกันซิว่าเหตุใดกระทรวงศึกษาธิการถึงกำลังออกนโยบายที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญเองเห็นไหมครับว่ามาตรา ห้าสิบสี่ ตามรัฐธรรมนูญบอกไว้ตอนวรรคแรกนะครับตอนท้ายโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายเมื่อการเรียนการสอนออนไลน์สร้างภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนเป็นหน้าที่ของรัฐบาลหรือเปล่าที่จะต้องสนับสนุนเขาโครงการที่ผ่านมาเราไม่ทิ้งกันเยียวยา ห้าพัน บาทโครงการเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทวันนี้ต้องเยียวยาเด็กนักเรียนด้วยหรือไม่ต้องช่วยเหลือเด็กๆด้วยหรือไม่อย่าลืมนะครับเด็กบางคนฐานะยากจนบ้านไม่มีฐานะเลยนะครับอย่าคิดว่าเด็กทุกคนเข้าถึงการศึกษาได้อย่างเท่าเทียมนะครับไม่ใช่นะครับบางคนที่บ้านพอมีฐานะก็อาจจะไม่เดือดร้อนแน่นอนมีลูกสามคนซื้อทีวีเพิ่มอีกสองเครื่องเป็นสามเครื่องก็เรียนได้แต่บางคนบ้านไม่มีทีวีจะทำยังไงบางคนบ้านไม่ได้ติด Wi-Fi จะทำยังไงบางคนบ้านไม่ได้มีสมาร์ทโฟนจะทำยังไงเรื่องนี้ลืมคิดหรือเปล่าครับอย่าลืมนะครับว่าต้องสอนเด็กทั้งประเทศไม่ใช่สอนแค่เฉพาะในเมืองในชนบทเด็กก็ต้องเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ได้มาพูดแทนใครหรอกครับมาพูดแทนผู้ปกครองนี่แหละครับโดยเฉพาะเด็กๆบางกลุ่มที่มาจากปัญหา ครอบครัวแตกแยกครอบครัวยากจนถ้าต้องซื้ออุปกรณ์การศึกษาเพิ่มนอกเหนือจากที่รัฐบาลสนับสนุนผมคิดว่าเด็กกลุ่มนี้คงถูกละเลยผมอยากให้ภาครัฐมีนโยบายช่วยเหลือซื้อแจกเลยครับถ้าซื้อแจกไม่ได้ให้ยืมก็ยังดีให้ครูแต่ละชั้นแจ้งมาเลยว่าเด็กคนไหนที่ไม่มีศักยภาพในการซื้อเองให้รัฐจัดหาและให้เด็กยืมเอากลับบ้านไปใช้ทุกอย่างต้องแก้ปัญหาครับแต่ไม่ใช่ละเลยปัญหาวันนี้นะครับฝากเอาไว้ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญมากๆแม้อาจจะดูไกลตัวหน่อยแต่มันก็เป็นเรื่องสำคัญจริงๆไม่อยากพูดถึงนะว่าตอนที่มีการตัดลดงบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กระทรวงศึกษาธิการถูกนายกรัฐมนตรีถูกคณะครม.ตัดงบไปกี่หมื่นล้านในขณะที่กระทรวงคมนาคมถูกตัดไปแค่ สองพัน กว่าล้านความสำคัญของเด็กอยู่ตรงไหนวันนี้ต้องฝากไว้ครับถึงภาครัฐของทางรัฐบาลนโยบายเร่งด่วนต้องช่วยเด็กๆด้วยครับช่วงโควิด สิบเก้า ถ้าอยากให้ปิดไม่ว่ากันแต่ต้องสนับสนุนการศึกษาทางเลือกที่ให้เรียนผ่านระบบออนไลน์ฝากนักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองแชร์ไปให้ถึงรัฐบาลนะครับผมไม่อยากขออะไรมากช่วยคนอื่น ห้าพัน ได้ช่วยนักเรียนนักศึกษาคนละ ห้าพัน จะเป็นอะไรไปจ่ายมาเลยครับ